ดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน หรือดวงรายเดือนของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษ ลัคนาราศีพฤษภ และลัคนาราศีเมถุน ก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปทั้งถัดไปด้วยนะคะ ในห้าเรื่องสำคัญจะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปเริ่มดูที่เรื่องการเงินกันก่อนเลยค่ะ การเงินของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึง มันได้ไม่สมหวังค่ะ มีปัญหา แถมอาจจะเป็นคนรักคนรอบตัวเราเนี่ยมีรายจ่ายเข้ามาให้เราต้องจ่าย แต่เราก็จ่ายเพราะรักอยู่แล้วนะคะ รักเขาเราก็ต้องเสีย ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้มีปัญหาเข้ามาค่ะ แต่เพื่อนร่วมงานเนี่ย support ดีขอแค่เราขยันอยากอย่าขี้เกียจก็พอเลย คือทำงานให้เต็มที่เนี่ยคนรอบตัวก็จะช่วย ในเรื่องของสุขภาพชาวราศีเมษช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการสะดุดหกล้มนะคะ หรือการหน้ามืด เดินทางที่มืดๆเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอพวกนี้มีสิทธิ์วูบได้ ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ไปเช็คสุขภาพซะหน่อย อย่างงกกับเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้ไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่ถ้ามีคนมาเข้าฝันบอกเลขทั้งชายและหญิงเลย ให้เก็บเป็นความลับเก็บเงียบๆเอาไว้แล้วก็ไปเสี่ยงเอานะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องของ คนรักนะคะ ที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ชาวราศีเมษความรักคนมีคู่ต้องระมัดระวังหน่อย จะมีปัญหาเพราะปากตัวเอง อย่าไปพูดถึงอนาคต อย่าไปคาดหวังอะไรแล้วใส่อารมณ์ ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าช่วงนี้เขาอาจจะมีเรื่องคิดเรื่องเครียดมีรายจ่ายเยอะ บางทีเขาอาจจะมึนๆตึงๆอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของคนโสดชาวราศีเมษช่วงนี้ ถ้าเธอไม่ไปเที่ยวเธอชั่วจ้ะ ถ้าเธอไม่ไปกลางคืน เน้นว่าช่วงนี้ออกกลางคืนหน่อยก็จะดีนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่อง one night stand คือถ้าเราชอบสายนี้ไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดเราอยากเจอรักจริง เราออกไปเที่ยวในสถานที่ดีๆ ช่วงกลางค่ำกลางคืนออกบ้านบ้างก็ได้ งานประจำจังหวัด งานประจำปี งานกาชงกาชาดไปดูลิกงลิเกไปหน่อยนะคะ ราศีเมษ เพื่อจะเจออะไรดีๆเด็ดๆ การเงินของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือน มีนาคมเนี่ยนะคะ ยังคาดหวังอะไรไม่ได้เลย แถมยังติด พิษเรื้อรังหรือมีปัญหาเรื้อรังหาการเงินได้มาจ่ายไปจ่ายคล่องมือแถมยังรัดตัวจ่ายไม่พออีก มีเกณฑ์หยิบยืมเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มนะคะ แต่ผ่านไปได้ ส่วนในเรื่องของการงานอยากเลื่อนตำแหน่งเลื่อนอะไร เขารักเราเขาเอ็นดูเราจริงค่ะ แต่เรื่องตำแหน่งอาจจะยังไม่ได้นะคะ หรืออาจจะยังไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วก็อย่าเพิ่งคิดที่จะออกงานนะคะ หางานยากด้วย สำหรับใครรองานช่วงนี้รอไปก่อนนะคะ ราศีพฤษภ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพค่ะ ช่วงนี้เดือนมีนาคมต้องระวังเรื่องปวดท้องนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับท้องน้อย อวัยวะเพศรังไข่หรือ ง่ามขา ช่วงนี้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงเลย และถ้าติดบงติดบนอะไรอยู่รับปากใครไว้ เขาให้โชคให้ลาภเราหรือเขาจะให้เราเขาก็ดูจากเรื่องการติดบนก่อนนะ เพราะฉะนั้นรับปากอะไรไว้แล้วทำนิดนึงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ช่วงนี้ห่างกันนิดนึงแต่เป็นห่างที่ดีนะ เหมือนห่างไปแล้วทำให้ได้ใส่ใจกันมากขึ้นค่ะ ทีนี้มาดูต่อกันในเรื่องของคนโสด คนโสดเนี่ย ถ้าเธออยู่บ้านเธอไม่ได้ค่ะ เธอต้องออกข้างนอกบ้าน อันนี้ไม่ได้เน้นเที่ยวกลางคืนนะ เที่ยวที่ไหนก็ได้ ขอให้ออกนอกบ้านบ้าง มันร้อนเข้าใจค่ะ แต่ว่าถ้าเธอไม่ออกเธอก็อดเหมือนกันนะจ๊ะ หรือจะเล่นโซเชียลก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เปิดใจคุยหรือไม่เปิดใจเลยอยู่แต่บ้านอย่างเดียว อย่าถามหาคนเข้ามานะคะ ราศีพฤษภเงียบกริบค่ะ เพราะเขาบอกว่าเธอจะไม่ออกจากบ้าน แล้วเธอก็จะบ่นว่าไม่มีคนเข้ามา การเงินของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม เขาบอกว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่ดีไม่แย่ มันก็ถือว่าตามปกติที่เราทำมา เช่นเราสร้างหนี้มาก็ใช้หนี้ไป เรามีเงินเก็บก็มีไป เรามีเงินใช้ก็มีไปปกติค่ะ ไม่ถึงขั้นติดขืดฝืดเคืองอะไรไปเรื่อยๆ ส่วนในเรื่องของการงานชาวราศีเมถุนเนี่ย ต้องระมัดระวังเรื่องการผิดใจกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีอำนาจมากกว่า มันอาจจะทำให้เราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในหลายๆเรื่องได้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดมากแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันสุดโต่งมากจนเกินไปนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาวราศีเมถุนช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการกลับไปเป็นโรคเก่าโรคเดิม เพราะฉะนั้นทานยาให้เป็นเรื่องปกติ กินจนกว่ายาจะครบโดสแล้วค่อยเลิกมันจะได้ไม่กลับมาเป็นอีก ส่วนถ้าใครคิดว่าฉันหายดีแล้ว แนะนำว่าให้เช็คให้ดีอีกรอบหนึ่งอย่าชะล่าใจนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะคะ ชาวราศีเมถุนไม่ได้มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากคนที่เขารักเราในทุกรูปแบบ เช่นพ่อแม่รักเราพี่น้องรักเราแฟนรักเรา เขาจะให้โชคให้เงินกับเรานะคะ หรือให้สิ่งดีๆกับเราส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ระวังผิดใจกันเพราะคำพูดน้อยใจกันแล้วไม่คุยกันเนี่ย ความรักจะมีปัญหาได้ แนะนำมีอะไรให้พูดให้คุยให้ปรึกษาให้จับเข่าคุยกันนะคะ ส่วนในเรื่องของคนโสด คนโสดช่วงนี้เน้นเรื่องงานหาเงินไปก่อนจ้ะ ความรักยังไม่มีคนเข้ามาหรือไม่ได้แนะนำว่าให้ทำอะไรแล้วจะเจอด้วยนะคะ ชาวเมถุน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าดวงจะเป็นอย่างไร หมอก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี หากท่านใดสนใจเช็คดวงส่วนตัว เจาะลึกในดวงต่างๆ สามารถแอดไลน์เข้ามาเพื่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หากผิดพลาดประการใด หรือมีเสียงรบกวน ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ